ว่าเราได้ยืมสิ่งของของคนอื่นมาหลายวันแล้วเนาะ
แม่น
อ่า
ย้านเขาถามอ้าย
โดย อืม เพราะว่า ไปตักน้ำไม่ทันใช่ไหม
ใช่อะ
ไปตักน้ำไม่ทันแล้วก็ไป
ก็
เอาเช่ารถไถเขา
เช่ารถไถแล้วก็เช่าน้ำเขา
อ๋อเช่ารถไถแล้วก็เอาน้ำจากบ้านเขาแล้วก็เอาตังค์ให้เขา
ใช่
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าพี่น้องลาวเฮาหรือว่าพี่น้องไทยเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวเวียงเองก็ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยนั่งข้างๆใต้ถุนบ้านเฮือน น้องรจนากับเพื่อนว่าว่างเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า มาอัปเดตการเจาะน้ำเนาะพี่น้องเนาะการเจาะน้ำให้ครอบครัวเพิ่นก็เป็นทางงาน แม่อยู่ทางงานต่างประเทศพี่น้องเลยคือว่าแต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทยเนาะอยู่ทางอุบลนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นให้ทางบ่าวเวียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยก็เลย มาถ่ายอัปเดตหรือว่าก็สิถ่ายครอบครัวของ น้องรจนาเนี่ยว่าเบิ่งติดตามกันต่อไปว่าเพิ่นสิ ไล่กลับไทยบ่อันนี้คือว่าน้ำนี่ก็ ตั้งให้ ครอบครัวของน้อง อยู่เฮือนอยู่ที่ของน้องนี่แหละแต่ว่าก็ให้ แม่ย่าหรือว่าแม่ป้าแม่หยังเพิ่นเนี่ยคนรอบๆข้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยใช้ไปนำกันว่าซั่นซะในเมื่อถ้าว่าน้องรจนายังอยู่ลาวอยู่ ถ้าว่าน้องรจนาได้ไปไทยได้กับคนบริเวณใกล้นี่ก็ ใช้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังน้ำคือว่าเป็นการที่ว่าสำคัญเนาะพี่น้อง ให้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้มีการปลูกฝังเนาะหรือว่าปลูกแนวอยู่แนวกินหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้า เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิเข้าไป ถามน้องรจนาก่อนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจังไปหาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะทางนั้นพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกัน เนาะพี่น้อง เพิ่นไปทางใดเด้นี่พี่น้อง บ่มีไผเนาะอยู่ทางเฮือนเพิ่นนี่ อ๋อบ่มีไผพี่น้อง อาจจะไปทางกันพุ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มากับบ่าวบอยสองคนมื้อนี้ สบายดีเนาะบ่าวบอย
สบายดีเนาะ
บ่าวบอยเปลี่ยนชื่อบ่
แม่น
FC เพิ่นถามบ่าวเวียงเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวจอย Channel
บ่าวจอย Channel เปลี่ยนย้อนเหตุผลแนวใดบ่าวบอย
เปลี่ยนเหตุผลว่า ມັນ <laughs> ບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນນະນະ
บ่มีวิวเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่มีวิว
เว้าง่ายๆว่าทีมงานเฮาเบิดทุกคนตอนนี้น่ะบ่มีวิวพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ ລອງປ່ຽນຊື່ລອງເບິ່ງ ເພື່ອວ່າມີ ວິວຂຶ້ນນະນະ
โดย จากบ่าวเวียงนี่ก็ปกติยอดวิวก็สิสูงแน่ก็ยังบ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็มาช่วยทางครอบครัวน้องรจนานี่ก็คือว่ามาช่วยด้วยใจเนาะบ่บ่อยเนาะ
ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນແມ່ນ
มาช่วยด้วยใจพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปเบิ่งงานเพิ่นทางสร้างก่อนเด้อบ่บ่อยเด้อ
ໂດຍໂດຍ ໂດຍໂດຍ
เดี๋ยว ก็ฝาก FC นำ
ໂດຍ
ติดตามทางบ่บ่อยนำพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่เวียงในช่องเก่านี่ อีกแน่พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้อันบุกบืนต่อไปเนาะบ่บ่อยเนาะ
ແມ່ນແມ່ນ ສູ້ໄປ ນຳກັນ ໂດຍ
โดยโอเคเนาะไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ทางพุ่นไหนเพิ่นต่อสร้างผู้ โอ้เนาะพอดีเพิ่นมาทางนี้แล้วทางบ่เวียงเองก็สิขึ้นมาล้มกับเพิ่นจักเด็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ດຽວເຮົາໄປຖ່າຍກັນ ຈະຖ່າຍ
พี่น้องเนาะ เออ สวัสดีเด้อทางน้องรจนา โดยติดไม้เนี่ย เป็นอะไรกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยได้หรือเปล่า
กินแล้วอ้าย
เรียบร้อยเนาะ
แม่น
เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นบ่เจาะน้ำ
แม่นมา ยังบ่เช้าปานใดละชายแหละ
สายแล้ว
แม่น
ประมาณกี่โมง
ประมาณ10 โมงนี่แหละ
10 โมง
แม่น
อ๋อ คนที่บ่เวียงนัดไว้เมื่อวานแต่ว่า บ่ฮู้คือบ่แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นคนเดียวกันเนาะ
แม่น
โดย เพิ่นว่าตอนนั้นเพิ่นเว้าว่ามื้ออื่น เป็นมื้อฮื้อพุ่นแหละเพิ่นเว้า แต่มาก็ดีคือกันเพราะว่าเราได้ยืมสิ่งของของคนอื่นมาหลายวันแล้วเนาะ
แม่น
อ่า
ย้านเขาถามอ้าย
โดย เพราะว่า ไปตักน้ำไม่ทันใช่ไหม
ใช่อะ
ไปตักน้ำไม่ทันแล้วก็ไป
ก็
เอาเช่ารถไถเขา
เช่ารถไถแล้วก็เช่าน้ำเขา
อ๋อเช่ารถไถแล้วก็เอาน้ำจากบ้านเขาแล้วก็เอาตังค์ให้เขา
ใช่
อ๋อแล้ว พี่น้องเพราะว่าถ้าเราจะไปสูบมาตรงนี้มันไม่ทันเนาะ
ไม่ทันอะ
น้ำวันนั้นเรา ตักไปกี่ถังเนี่ย6 ถังหรือว่า5 ถัง
ประมาณ5 ถัง
อ๋อวันนี้ได้ยืมถังเขาเพิ่มไหม
แม่นยืมถังเขาเพิ่มอีก
อ๋อยืมถังเขาเพิ่ม เพราะว่า ถ้าเรามีแบบว่าไหลน้ำแบบใกล้ๆมันก็จะง่ายเนาะแต่ว่ามันไกล
ใช่อะ
มันเพราะว่าเดือนที่ใกล้ๆกันนี่ไม่มีเนาะ ไม่มีไหลน้ำเลย
บางคนก็ถามว่าทำไมเธอมาเอาน้ำอยู่นี่วะ ถามตลอดอะด่าตลอดอะนะ
น้ำไหน
น้ำอยู่ช่างนั่นแหละอ้าย
อ๋อ แล้วเป็นอะไรเขาไม่อยากให้เราไปเอาหรือว่ายังไง
เขาไม่อยากให้เราไปเอาใช้บ่อยนั่นนะอ้าย
อ๋อเราเอาเยอะ
แม่นเพราะว่าหนูเอามาหาบก็ต้องได้อาบน้ำแน่
เอา อ๋อ
ได้ชักผ้าอ้อมให้ลูกแน่
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้ลูกเรายังเด็กเราต้องใช้น้ำเยอะกว่าเพื่อนๆอ๋อ
ใช่
แล้วไปเอาที่นู้นน่ะคนรู้จักหรือว่าอะไร
คน ข้างบ้านนี่แหละ
ไม่ที่ว่าไปเอาที่เช่ารถเขานะ
คนรู้จักกัน
รู้จักรู้จักกับเขาอยู่แล้ว อ๋อ จ้ะ วันนี้ตอนแรกว่าเวียงคิดว่าจะ ไม่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าพอดี ก็ เดินทางไปที่อื่นแล้วพอดีโทรลงไปแล้วก็ขึ้นมา มันก็ช้าหน่อย ตอนแรกเขาเจาะอยู่ที่ไหนเขาบอก
เขาบอกว่าเจาะอยู่บ้านหนองยาง
อ๋อ
ไปทางบ้านหนองยางนั่นแหละ
อืม แล้วโทรให้เขามาที่นี่ก่อน ดีแล้วถ้าเป็นบ่าวเวียงโทรนี่เขาจะ ไม่มาบางครั้งเขา อาจเพราะว่าเรานัดกันกับเขาแล้ววันนั้น นัดเขาว่าเป็นมื้อเดิน
อันนี้ก็หนูโทรย่ำตลอด
พอดี อ๋อ
โทร5-6 ชายเขาจึงมาให้
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว เพราะว่าก็อยากให้มันเสร็จเพราะว่าทางบ่าวเวียงเองจะได้ไปที่อื่นด้วยไง ถ้าเจาะน้ำเสร็จแล้วบ่าวเวียงก็บางทีก็อาจจะวันเว้นวันขึ้นมาที่นี่ไง แล้วก็ถ้ามีอะไรหรือว่าอะไรเราก็โทรคุยกันเพราะว่าเรามีช่องทางการติดต่อแล้วเนาะ
แม่น
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาตลอดตลอดนะเพราะว่าบางที FC เขาก็อยากจะไปให้ไปดูทางอื่นบ้างที่ไหนว่าเขากำลังลำบาก ที่ไหนเขาแบบว่าเขากำลังเดือดร้อนจริงๆบางทีเราก็อยากไปช่วยที่อื่น ไปดูที่อื่น แต่นี้ ตอนนี้ก็มีน้ำมีอะไรข้าวอะไรเราก็มีเนาะ
แม่น
การที่หาอยู่หากินไปหาปูหาปลาอะไรก็พอได้เนาะ
พอได้กินอยู่อ่ะ
อืม ก็ดีดี ตั้งแต่ตอนแรกเขาพูดเมื่อวานว่า 2.8 ล้านถ้า2.8 ล้านนั้นมันจะรูเล็กรูเล็กถ้าเรามีเงินภายในอนาคตถ้าเรามีเงินน่ะเราจะได้เจาะใหม่
ใช่อ่ะ
แต่ทีนี้บ่เวียงคุยกับเขาแล้วว่าให้เขาทำรูใหญ่ให้เราก็เพิ่มเงินให้เขา แล้วก็เขาก็ทำรูใหญ่ให้เราเราก็เอาเวลาเรามีตังค์เราก็ซื้อ ไหลน้ำมาใส่ได้ ก็จะได้ง่ายขึ้น ก็ดูดูไป บางทีอาจจะมีผู้ใหญ่ อาจจะช่วยเรากลับไปที่นู่นหรือว่าเรามีงานมีอะไรเรา นั่น เพราะบ่าวเวียงเองก็จะ พยายาม คุยกับ FC ถ้าคนไหนที่ว่าเพิ่นเขาจะช่วยเรานะ เพราะว่าเขาก็อยากจะให้ทางครอบครัวหรือว่าเด็กๆลูกของ น้องรจนาเนี่ย4 คนนี่ ได้กลับไปเรียนหนังสือ ครับ เพราะว่าทุกคนก็ เป็นห่วงอนาคตของเด็ก
ทำงานเหรอ
เพราะว่ามัน ไม่รู้อะไรเลยไง เวลา ถ้าว่าเวียงคุยกับเขานี่เขาจะไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้ไง บางทีเขาก็เป็นห่วงเด็กๆก็ดูกันต่อไปเนาะ ว่าจะได้ เป็นยังไง ก็รออยู่ เดี๋ยววันนี้บ่าวเวียงจะถ่ายรูป ผัวของน้องรจนาไว้เผื่อว่า จะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามานะบ่าวเวียงก็จะเดินทำ บัตรประชาชนให้เขา มันก็จะได้ง่ายขึ้นถ้ามีคนช่วยเข้ามาเราก็ จะได้ เดินเรื่องทำ พาสปอร์ตให้เขาเลย แต่ว่าได้โทรคุยได้ใช่ไหมกับหลานนะที่ว่าเขา
โทรคุยแล้ว
อ๋อเขาว่ายังไง
เขาบอกว่า รอท่าบัตรพวกเขาออกก่อน
อ๋อ เขาว่า ถ้ามีบัตรนะโทรลงไปหาเขาอีก อ๋อแต่ว่างานที่ว่าจะรับเราเป็นครอบครัวเลยก็มี
มี
อ๋อ แต่เป็นงานสวนเหรอ
งานชวน
สวนอะไร
ทุเรียนมังคุดนี่แหละ
เนี่ยได้มันใกล้โรงเรียนใกล้ไหม ถามไหมได้ถามไหม
ก็ หนูยังไม่ได้ถามอยู่
อ๋อ
ได้ถามเรื่องงานอย่างเดียว
อ๋อยังถามแต่เรื่องงานก่อน นั่นแหละ ถ้ามีงานหรือว่าอะไรเราก็ต้องถามด้วยว่ามันใกล้ โรงเรียนหรือว่าอะไรพอจะเอาลูกเอาอะไรไปส่งที่โรงเรียนได้ไหมอย่างเงี้ย มันจะได้สะดวกสบายจะง่ายขึ้นเพราะว่าการที่เราจะ ลงไปอยู่ที่นู่นก็ หวังว่าอยากจะให้ลูกได้เรียนหนังสือนะ
มาพี่
แต่ยังไงวันนี้ก็ดีใจเนาะ
ดีใจเป็นอย่างมากอาย
ดีใจมากเพราะว่า เราเห็นแล้วเห็นที่สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เพิ่น ทำให้เราถึงขั้นนี้แล้ว มีกินมีใช้ แล้วก็มีน้ำใช้แบบ อาจจะไม่ได้ เพื่อนเพื่อนก็จะไม่ได้ว่าเราสิ่งที่เขาว่านี่บาง นี่ในความคิดของบ่าวเวียงบางทีเขาอาจจะเห็นน้องแบบว่าเป็นคนมาจากที่อื่น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ บางทีก็จะอาจจะมีอิจฉากันบ้างนิดๆหน่อยๆบางทีเขาอาจจะว่าให้ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนเจ้าถิ่นเนาะ
แม่น
เขาอาจจะว่าให้ได้ เราก็ไปเอาน้ำมาใช้ ถึงมันจะเป็นของส่วนรวมนะแต่ที่บ่าวเวียงเจาะให้น้องนี่ แบบว่า ให้คนรอบข้างแบบคนใกล้ๆนี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะ นั่นก็ต้องให้ ระมัดระวังสิ่งของบ้าง ถ้าว่าเราจะไม่นั่น เดี๋ยวของพัง เดี๋ยวอะไร เดี๋ยว ไม่มีคนอยากซ่อมนะ ถ้าว่า ของพัง แต่ว่าเท่าที่เราดูๆแล้ว บางครั้งมันก็ ไม่มีคนอยากจะช่วยอ่ะ เวลาไปตักน้ำอะไร เราต้องได้จ้างได้อะไร แต่ต้อง
บางคนก็บอกว่าเฮาบอกอยู่ทมวนอ้าย
ครับ
ต้องช่วยกันตักน้ำเฮา บอกอยู่บ่เห็นเขาลำไรน้ำโตก็อย่า
อ๋อ
ไปจ้างรถเขาเอาเงินที่อ้ายให้มานั่นแล้ว
อ๋อ
ต้องได้เอาออกทุนเจ้าของอีก
ครับ นั่นแหละ
มีแต่ลูกหลาน ที่เห็นมานั้น มีลูกหลานช่วยตลอด
อ๋อ ครับ
ตักน้ำตักในนี่ล่ะ
อืม
ทางด้านเฮือนรอบข้างนี่บ่เห็นเขาช่วยเลยมีแต่อ้ายจ้างเอาเงินให้มื้อนั้น50นั่นแหละ
อ๋อ
บอกเขาแล้วก็เขาบ่อยากเฮ็ดละยาเฮา บ่แม่นว่าบ่ให้ใช้อ้ายเอ้ย ช่วยกันนี่แล้ว
เนาะ แล้วก็ให้ใช้แต่คนที่ช่วยช่วยขนน้ำเนี่ยคนที่ไหนคนไหนไม่
แม่น
นั่นเราก็ไม่ให้ใช้
บอกอยู่เฮือนแม่นี่เฮาก็บอก
อ๋อ
ตักน้ำช่อยเด้อบ่เห็นเขาลำไรน้ำโตแล้วก็ย่าเฮา
อ๋อ ยังไงก็ดีใจเนาะ ดีใจที่ว่ามีทาง แม่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง แม่อยู่ทางต่างประเทศถึงว่า แต่ว่าเขาไป อยู่ต่างประเทศได้40กว่าปีแต่ทางคุณแม่เขาอยู่เกิดบ้านเกิดเขาอยู่อุบล ก็ดีใจที่ว่าเป็น เมตตาครอบครัวของน้องรจนา ให้น้องรจนาขอบบุญ ขอบใจขอบคุณของคุณแม่ดิ
ขอขอบคุณคุณแม่ที่อยู่ทางอุบลราชธานี ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีเงินรวย รวยมีร้อยล้านพันล้าน ขอให้ ทำมาหากินให้เจริญเจริญแม่เอ้ยสาธุ
สาธุเนาะเดี๋ยวทางบ่เวียงจะไปอัปเดตดูที่เขาเจาะน้ำก่อนนะ สวัสดี
สบายดี
ครับ พี่น้อง ทางบ่เวียงจะมาถ่ายทางนี้อีกเทื่อนึง มาถ่ายอัปเดตขั้นตอนหนึงอีก ในระหว่างที่ว่า เพิ่นกำลังเจาะน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้จะถึงจะบอกว่าแนวใด ไปทางนี้ก่อน น้ำก็หลายทางพอสมควรพี่น้อง ช่วยเนาะ ถ้าบ่เช่ารถไถเขานี่ อาจสิบ่ทันพี่น้อง อ๋อบ่ทัน ยังเหลือทางหนึ่งสองทาง แต่ว่ามันต้องเช่ารถไถเขา ใกล้สิแล้วแล้วบ่นี่ ยัง เนาะ พี่น้องเนาะ ดูกันต่อไป น้ำจนขุ่นพี่น้องเอ้ย ที่วนไปวนมาคือเก่าได้ของแน่เพิ่นสูบ วนใส่ไหลปั่นลงมาคือเก่า อ๋อ อ๋อ เนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ เวียงเข้ามาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ด เนาะพี่น้องเนาะ สิต่อเด็กลงไปอีก ต่อเสียม เพราะว่าทางบ่เวียงให้เพิ่นเฮ็ดรูใหญ่เนาะพี่น้อง เพื่อจะได้ใช้ในอนาคตใช้ไหลพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า รู น้อยก็สิประมาณหนึ่งอีก โอ้สิบุญลงเองเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีน้ำไว้แถว มีน้ำออกแห้ง ถือว่านั่นอยู่พี่น้อง ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ บ่าวเวียงอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้พี่น้อง ประมาณนี้แหละ จะได้ขอจบลงไปก่อนพ่อนแท้เนาะ ประมาณนี้พี่น้อง ขอจบคลิปลงไว้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ในคลิปนี้ทางบ่าวเวียงเองกะสิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝากนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคน ฝากเข้ามาติดตามช่องบ่าวเวียงไชอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้อีกคือเก่า เพราะว่าทางบ่าวเวียงเองก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงเบิดทั้งสองช่องเนาะพี่น้องเนาะ กะให้ FC เบิ่ง แบบตอนนี้กะยังทางน้ำอยู่ ยังบ่แล้วเนาะ อยู่ทางเฮือนของน้องรจนาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ยังบ่แล้ว แล้วกะรอเบิ่งพุ้นแหละพี่น้อง บัดมันแล้ว แต่ทางบ่าวเวียงเองก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิประมาณนี้เนาะ ในคลิปนี้ทางบ่าวเวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ เบิดสุผู้สุคน ฮักแพงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สาธุเนาะ